โซเชียลไม่จบ หลังกันต์อัดคลิปขอโทษบิวกิ้น แต่กลับติดใจคำพูดบางอย่าง งานเข้าหนุ่มกันต์ กันตถาวรแบบเต็มๆเลยทีเดียวหลังจากที่มีภาพของการที่หนุ่มกันต์นั้น ไปกระโดดถีบแขกรับเชิญอย่างหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่มาเป็นนักร้องปริศนาหน้ากากมันฝรั่งในรายการ The Masked Singer และแม้ว่าภาพและคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่ได้ถูกนำมาออกอากาศแต่อย่างใด แต่ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวออนไลน์และแฟนคลับของบิวกิ้นเป็นอย่างมาก โดยหลังจากเกิดกระแสดราม่าดังกล่าวทางด้านของกันต์ กันตถาวรเองก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษทุกคน โดยเฉพาะขอโทษทางหนุ่มบิวกิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่แฟนคลับและชาวออนไลน์ได้ชมคลิปดังกล่าว กลับนำไปสู่การดราม่าอีกครั้งจนได้ ซึ่งแฟนคลับและชาวออนไลน์รู้สึกติดใจกับคำพูดขอโทษที่หนุ่มกันต์พยายามจะพูดอยู่หลายต่อหลายครั้ง ที่บอกว่าขอโทษด้วยแล้วกัน เหมือนกับพูดพูดเพื่อให้มันจบๆไป ไม่ได้ออกมาจากความตั้งใจจริงสักเท่าไหร่
อันนี้ก็ต้องขอแจ้งเอาไว้ด้วยแล้วกันว่าจริงๆแล้วจาก เนื้อแท้จากใจมันก็คือการเล่นกันระหว่างผมกับน้องบิวกิ้นนะครับแล้วก็เป็นการที่มีความสนุกสนานกันในระหว่างการถ่ายทำรายการนะครับแต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปบ้างหรือว่ามันไม่สมควรอันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันแต่จริงๆแล้วคนที่ผมจะต้องขอโทษที่สุดก็คือน้องบิวกิ้นนะครับถ้าทำเกินเลยไปอันนี้จากใจและจริงใจมากๆครับก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มันเกินเลยไปหรือเปล่าในฐานะพิธีกรยังไงผมขออภัยเอาไว้ด้วยณที่นี้แล้วกันนะครับในฐานะของส่วนตัวตัวผมเองก็คือกันต์ กันตถาวรนะครับรวมไปถึงขอเป็นตัวแทนทีมงานด้วยแล้วกันในการ ขอโทษแล้วกันถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปนะครับในการถ่ายทำ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มกันต์จะต้องออกมาพูดอะไรอีกหรือไม่ เพราะดูเหมือนชาวออนไลน์และแฟนคลับของบิวกิ้นเองยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่เหมือนเดิม